เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็ผม King of Demon นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits นั่นเอง นี่นะครับรหัสเดิมที่ผม จะ มาเล่นในโลก2นะครับผมก็ผลพลาดถาวรดาบโยรุนะครับ เฮ้ยมีคนเทรด จะเทรดกับผมไหม มาเทรด ผลเสียงมีแล้วมีแค่ผลแมกมาผมก็โดดหนีเลยครับ มาครับสู่สุ่มผลที่ผมได้ผมชาโดเพราะสูตรนี้ ไปครับ กดตี สุ่มสุ่ม สุ่มเฮ้ยโมจิ บ้าเปล่า เฮ้ย บ้าหรือเปล่า บ้าแล้วแน่ๆ นี่นะครับสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับผม นี่เป็นไงสุ่มให้ดูจะๆเลย100 ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็กินเลย ไปแล้วครับหนึ่งผลผลแดงผลโมจิ มาครับมาตอนที่ฟาร์มจนถึงเวล725กันเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็จะฟาร์มต่อนะครับผม ก็ จะฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมาทำคอนเทนต์กัน อาจจะมีแจกรหัสด้วยนะ <laughs> ดาบอยู่รู้เป็นดาบที่เท่สุดๆแพงสุดๆไม่คุ้มราคาได้ไงไปเจอกันตอนฟาร์มเสร็จแล้วครับไป ครับตอนนี้ผมก็ เลิกฟาร์มแล้วนะ ขี้เกียจ <laughs> วันนี้ผมก็มาดูที่ห้องแอดมินเผื่อมีผลนะครับเดี๋ยวจะวาร์ปกลับขึ้นไปด้านบนที่คาเฟ่นะครับขี้เกียจรอโซ เดี๋ยวเราจะมาหาคนแลกเทรดผลกันนะครับ ที่อยากได้ตอนนี้ก็คือแบบ โมจิกับชาโดเหรอแลกอะไรได้บ้าง เอ้ย คนนี้ ยังไง ที่ผมอยากได้คือมังกรนะครับมังกรทีเล็กอย่างเงี้ย ดูที่เขาใช้มาไหมไม่หมด ช็อตนี้ผมน่าจะเรื่องมากนะครับเขาเลยไม่เอาเลย ผมเรื่องมากเกินนะเขาไม่เอา ตอนแรกผมกะว่าจะแลกได้ทั้งแมมมอสได้ทั้งบิ๊กมัมนะ แต่ผมว่าเขาก็เอาบิ๊กมัมออกไปมาเป็นผลหิมะแทน แล้วเขากดผมไม่กดตั้งแต่แรกนะครับผม เดี๋ยวผมอยากได้ก็คือนั่นแหละสองผลทีเล็กมังกรนะครับ ใครมีก็มาเทรดได้นะครับผมบอกกดบวกไป เขาจะเอาบิ๊กมัมเข้ามาหรือเปล่าเขากาวิตี้เข้ามาแทนนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าผมเอาตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่มีแมมมอสนั่นแหละที่มาแลก รู้งี้น่าจะเอาตั้งแต่แรกนะครับ แมมมอสกับผลวิกมัมนะ แล้วผมก็ไม่กด ผมก็บอก no เขาก็น่าจะลุกหนีไปเลยนะ นี่ไง แล้วเขาก็เอาแมมมอสออกไป ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาคงอยากได้โมจิแหละ แต่ผมอยากได้ทีเล็กไง ทีเล็ก ทีเล็ก ไปครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตามชม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้า เจอกันครับ